สวัสดีครับ หลังจากตอนที่ 3 นะครับ เราได้ทำการตกแต่งแก้ไขไฟล์ แล้วก็รู้จักวิธีการบันทึกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนที่ 4 นี้นะครับ เราก็จะมาทำหน้าเมนูหลักของเรานะครับ ว่าเราจะออกแบบอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็ไปเปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 สไลด์แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ โดยการ ใช้เครื่องมือรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนก็ได้นะฮะ วาดรูปขึ้นมานะครับ ปรับความโค้งนะครับตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับเติมสีลงไปนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ปุ่มดูมีมิติก็ไปที่เอฟเฟกต์รูปร่างนะครับ ไปที่ค่าที่ตั้งไว้นะฮะ แล้วก็ลองเลือกดูว่าเราชอบปุ่มแบบไหนผมอยากได้ปุ่มแบบนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นคลิกขวาแก้ไขข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ผมจะให้ปุ่มนี้ชื่อว่าเข้าสู่บทเรียนนะครับ คลิกเข้าสู่บทเรียนนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์นะฮะ ที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ฟอนต์ก็จะใช้ฟอนต์โทน แบบเดิมๆนี่แหละนะฮะ เข้าสู่บทเรียน ตัวนี้นะฮะ ใส่เงานิดนึงนะฮะให้ ข้อความมันนูนขึ้นมานะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับซูมเอาออกมาเห็นไหมครับเราได้ปุ่มเข้าสู่บทเรียนแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการโคลนนิ่งนะครับสไลด์นี้ขึ้นมา1สไลด์นะครับ คลิกขวานะฮะ ทำซ้ำสไลด์นะครับ เพื่อเราจะทำนะครับหน้าเมนูหลักนะครับ ส่วนปุ่มเข้าสู่บทเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปรับหน้านี้ให้เป็นหน้าเมนูหลักยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้นะครับตัวนี้นะครับมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะใส่เมนูต่างๆเข้าไปนะครับ นี้อาจจะใช้ตัวนี้ตามมาด้วยก็ได้นะฮะ ตามมา แล้วเราก็อันนี้ต้องใช้เวลาในการตกแต่งพอสมควรนะครับ ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ในเรื่องของตัวนี้ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดลึกมากนะฮะ เอาแค่ว่า ให้มีองค์ประกอบอะไรบ้างอยู่ในหน้านี้ก็พอเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะ เปลี่ยนชื่อเป็นเมนูหลักก็แล้วกันนะฮะ เมนูหลัก นะครับ ให้มันเป็นเมนูหลักซะตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีปุ่มนะครับ Copy มาเลยง่ายๆนะครับ Ctrl แช่ไว้ลากออกมานะครับ และนะฮะเราก็เปลี่ยนสีนะครับ ใช้สีอะไร แต่ว่าจะใช้โทนออกโทนส้มกันแล้วกันนะครับ แล้วก็นะครับ มีปุ่มอะไรบ้างนะครับในหน้าเมนูหลักนะครับก็จะประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์นะครับของบทเรียนเรานะครับ วัตถุประสงค์ แล้วก็ลดขนาดตัวหนังสือลงนะครับ วัตถุประสงค์นะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนฟอนต์นะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนฟอนต์กัน วัตถุประสงค์ โอเคนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆก็ได้นะครับ ก็ Copy มาเลยนะครับมีกี่ปุ่มนะครับที่เราจะใช้นะฮะ วัตถุประสงค์ปุ่มที่2นะครับก็เป็นแบบทดสอบนะฮะ แบบทดสอบนะครับ Copy ออกมานะครับ ปุ่มที่3นะครับ เนื้อหาบทเรียนนะครับ เนื้อหานะครับ ปุ่มที่4นะครับ จะเป็นเกม ส่วนมีเกมด้วยนะครับ ปุ่มที่5นะครับ Copy ออกมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ เป็นแนะนำการใช้งานนะฮะ แนะนำ การใช้บทเรียนนะครับ แล้วก็นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ผู้จัดทำนะฮะ ผู้จัดทำนะครับ และปุ่มสุดท้ายก็จะเป็น ออกจากโปรแกรมนะครับ ออกจากโปรแกรมนะครับก็คือสามารถที่จะปิดโปรแกรมได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับ เมื่อเรานะครับได้ปุ่มมาเรียบร้อยนะครับเราก็มาจัดปุ่มนะครับให้มัน มีช่องไฟอะไรต่างๆให้มัน ดูมีระยะเท่ากันนะครับเดี๋ยวจะทำการนะฮะเลือกแต่ละปุ่มแบบนี้นะครับกดชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็ไปที่จัดรูปแบบรูปร่างนะฮะรูปแบบรูปร่างจัดแนวนะครับ แล้วก็จัดชิดซ้ายให้มันชิดซ้ายเหมือนกันก่อนนะครับ จัดแนวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กระจายแนวตั้งนะครับ มันก็จะขยับช่องไฟให้ มีช่องไฟเท่ากันทุกอันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับ ปรับ layout ให้มันสวยๆนะครับก็ครบแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้ก็ปิดไปนะครับ เมนูหลักตรงนี้ก็ ให้ใหญ่ และตัวนี้ก็อาจจะเพิ่มไอคอนเข้ามานะครับ ก็แทรกนะฮะไอคอนนะครับ ผมก็จะใช้ไอคอนรูปบ้านนะฮะ Home นะฮะ รูปบ้านมาใส่นะครับ กดแทรกเข้ามานะครับ ใส่ตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่านี่คือหน้าเมนูหลักนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะฮะ โอเคนะครับ เมนูหลักได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ใช้ก็ลบออกนะครับ ตรงนั้นก็ ตกแต่งนะครับ ข้อความนะฮะตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน นะฮะบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องอะไรก็ว่าไปเนาะ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่อง ชื่อเรื่องนะครับ เรื่องจุดๆๆ ระดับชั้นใส่ไหมใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตกแต่งนะพวกนี้ให้สวยงามนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ย้ายไปข้างหลัง ปรับสีนะฮะ เข้ากันไหมกับตัวนี้ เส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบ เส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบ และตัวนี้ครับ ถ้าจะยังคงไว้ก็ปรับนะฮะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เราก็ใส่รูปภาพเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับ ไปใส่รูปภาพเนื้อหาที่เกี่ยวข้องลงไปตรงนี้นะฮะ จะอยู่ในรูปทรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหา ที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้ก็นะฮะ ผมขอใช้คำว่ารูปก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ ให้เราหารูปมาใส่นะครับ รูปภาพนะฮะ หารูปภาพตรงนี้มาใส่ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ นี้นะครับให้เป็นรูปภาพนะฮะ หน้าแรกไม่ต้องมีเงา โอเคนะครับส่วนว่านี่คือ หน้าเมนูหลักของเราแล้วนะครับ เพื่อเราจะคลิกแต่ละปุ่มนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้นะครับ เมนูแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เมนูหลักขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับการทำลิงก์นะครับ จากหน้าแรก loading เสร็จแล้วมาที่ ล็อกอินเข้าสู่ระบบลงชื่อเสร็จ หน้านี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนนะครับ ทีนี้ทำไงเราจะให้คลิกปุ่มนี้แล้วมาหน้านี้นะครับ เราก็จะมา เขียนคำสั่งง่ายๆนะครับไม่ได้เขียนโค้ดหรอกแค่ทำลิงก์เขาเรียกแค่ทำลิงก์เฉยๆนะครับ วิธีการนะครับให้เราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ คลิกที่ปุ่มนี้ก่อน จากนั้นมาที่เมนูแทรกครับ แล้วก็นะครับมาที่การกระทำตรงนี้นะครับ การกระทำคลิกนะครับ จากนั้นให้คลิกมาที่ Hyperlink ครับนะคลิกมาที่ Hyperlink แล้วก็เลือกเป็นสไลด์ถัดไปนะตามนี้นะครับมันก็จะมีว่าให้ลิงก์ไปที่ไหนนะครับ ให้เราเลือกลิงก์สไลด์ถัดไปตามนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มตกลงนะแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันครับว่ามันทำงานไหมนะครับอ่ะ แล้วก็นะครับตัวนี้เราใส่ การเปลี่ยนเป็นเรือนโอเคนะครับ ทุกอันนะฮะเป็นเรือนเป็นเรือนแล้วแต่นะครับเอฟเฟกส่วนใหญ่ผมจะใช้เรือนมันจะได้smooth smooth นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลอง run ตั้งแต่สไลด์แรกเลย loading นะครับ เปิดสไลด์แรกขึ้นมา loading ครบนะครับ มาที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ สมชายนะฮะ กดปุ่มตกลงครับพอตกลงเสร็จก็ยินดีต้อนรับคุณสมชายเข้าสู่บทเรียนนะครับ ทีนี้สมชายก็จะคลิกที่ปุ่มนี้เข้าสู่บทเรียน โอเค ก็จะมาที่หน้าเมนูหลักเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อกันหมดแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับถ้านะครับเขานะฮะเข้ามาแค่นี้แล้วก็อยากออกจากโปรแกรมนะครับ คือไม่เรียนต่อช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเรียนเขาอยากปิดไปเลยทำไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างปุ่มออกจากโปรแกรมตัวนี้กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ กด escape นะฮะ วิธีการสร้างปุ่มออกจากโปรแกรมนะครับ ให้เรานะครับ มาที่นะครับหน้านักพัฒนาก่อนนะครับ มาที่เมนูนักพัฒนานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่นะครับ Visual Basic นะครับ Visual Basic แล้วก็นะครับ เราจะเขียนโค้ดขึ้นมานะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการสร้างโมดูลขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้นะครับใช้แมคโครนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเขียนแมคโครขึ้นมานั่นแหละนะครับ วิธีการนะครับก็นะครับมาที่ ตรงนี้นะครับ VBA Project ของเรานะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาขึ้นมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ Insert นะครับ แล้วมันจะมีคำว่าโมดูลนะฮะโมดูลนะฮะ คลิกไปที่โมดูลนะครับ พอมันขึ้นคำว่าโมดูลแบบนี้นะครับ เราก็เขียนเลยนะครับอย่างเช่นผมจะเขียนคำว่านะ sub นะ sub แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น close นะครับ close close CAI นะฮะส่วนผมจะตั้งชื่อว่า close CAI นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะฮะ กดปุ่ม enter ครับ มันก็จะขึ้น end sub ให้เรานะครับ sub close CAI นะครับ แล้วก็มันจะขึ้น end sub ให้เราแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ พิมพ์คำสั่งขึ้นมานะครับ ก็คือ active นะครับ active presentation นะครับ อันนี้พิมพ์ตัว A กับตัว C แล้วผมก็ control space bar เลยนะฮะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้นะครับ active presentation นะครับ ก็คือไม่ต้องพิมพ์หมดก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกก็เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ dot ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัว C แล้วก็จะเห็นคำว่า close นะครับ active presentation dot close แปลว่าปิดนะฮะ พอเราเขียนคำสั่งนะครับมาโครแบบนี้ในโมดูลแบบนี้นะครับ เราก็ปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าเขียนมีคำสั่งแล้วตอนนี้นะครับ จากนั้นเราจะให้มันทำงานยังไงนะครับ ก็คือนะครับ มาคลิกที่ปุ่มออกจากโปรแกรมนะครับ มาที่ปุ่มออกจากโปรแกรมนะครับ มาที่เมนูแทรกครับ แทรกเพื่อจะเอาคำสั่งใส่เข้าไปในปุ่มนี้นะครับ มาที่แทรก แล้วก็มาที่การกระทำนะครับ จากนั้นมาที่เรียกใช้แมคโครนะครับ ติ๊กลงไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นคำว่า CloseCAI นะครับ ที่เราตั้งชื่อมันขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็กดปุ่มตกลง เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ปุ่มนี้ก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ให้บันทึกโปรเจกต์ของเราไว้ก่อนนะครับบันทึก CAI ของเราทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ ก็ไปที่เมนูไฟล์บันทึกนะฮะ พอเราบันทึกเสร็จตอนนี้มันก็คือไฟล์นะครับที่เราบันทึกครั้งแรกนะฮะ ที่เราบันทึกครั้งแรกคือทบทวนนิดนึงนะครับ เราบันทึกเป็นอะไรครับ .pptm นะครับ เป็นไฟล์ที่มีมาโคร enable อยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะนะครับให้ไฟล์นี้นะครับ ให้คนอื่นไปใช้งานให้คนอื่นไปใช้งาน แล้วก็ลองเล่นดูแล้วก็ลองปิดดูมันจะปิดให้เราไหมนะครับ ก็จะต้องบันทึกเป็นแบบนี้นะครับ เวลาให้คนอื่นรันอัตโนมัตินะฮะ มาเลือกเป็นบันทึกเป็น macro enable show นะครับ .ppsm เลือกนามสกุลตัวนี้นะฮะ แล้วก็นะครับผมจะตั้งชื่อว่าเป็น CAI-1 ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไฟล์นะครับโชว์ขึ้นมาชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวจะปิดลงไปเลยนะฮะ ปิดลงไปเลยนะครับ ย่อไปทุกอย่างเลยนะครับ ปิดไปเลย และเราก็จะมารันทดสอบดูนะครับตัวนี้นะครับตัวโชว์นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะถามว่านะครับ ให้เปิดนะมันจะต้องถามทุกครั้งก็ไม่เป็นไรก็เปิดนะฮะ กดตกลงนะครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ loading เสร็จก็เข้าสู่ระบบนะครับ สมชายนะครับก็เข้าสู่ระบบนะ กดปุ่มตกลง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนนะครับ จากนั้นสมชายก็คลิกเข้าสู่บทเรียนครับ มาที่หน้าเมนูหลักแล้วนะครับ พอหน้าเมนูหลักเสร็จสมชายยังไม่อยากไปที่เมนูใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็อยากออกจากโปรแกรมเลยนะครับ สมชายก็มาคลิกตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเอาเมาส์มาชี้ไหมครับเป็นรูปมือนะครับ แล้วสมชายก็คลิกดูครับ เห็นไหมเรียบร้อยก็ปิดเลยนะครับ ก็ปิดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการปิดนะครับ เป็นการ ปิด CAI ของเรานะครับ โดยเราสร้างปุ่มขึ้นมาเองนะครับ loading loading สมชาย ตกลง เข้าสู่บทเรียนนะครับ ออกจากโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดไฟล์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราค่อยไปทำแต่ละส่วนกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ